สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสี่จุดสามสอง จุด ลดลงไป สิบแปดจุดแปดแปด จุด หรือว่าติดลบไป หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายวันนี้ หนึ่งแสนห้าพัน ล้านบาทโดยประมาณ โดยแรงซื้อนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มค้าปลีก ส่วนแรงขายนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มพลังงาน ธนาคาร ไอ ซี ที อสังหา ปิโตรเคมี และก็กลุ่มขนส่ง โดยหุ้นที่ปรับขึ้นได้แรงในวันนี้ก็เป็นทางด้านของ JTS บวกขึ้นมา สิบสี่จุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่ทางด้านของผู้บริหารนั้นมีการระบุว่าในปี หกห้า นี้จะลงทุนเพิ่มชุดขุดบิตคอยน์อีกกว่า แปดพันหนึ่งร้อย เครื่อง ทางด้านของ AIE ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สิบเจ็ดจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่งบไตรมาส สี่ ปี หกสี่ นั้นออกมาได้ดีทางด้านของราคาน้ำมันปาล์มที่มีการปรับตัวสูงกันขึ้นมา แล้วก็ยังมีการจ่ายปันผลอีกด้วย ซึ่งก็เลยหนุนให้ทางด้านของหุ้น เอ ไอ ปรับตัวขึ้นตามไปด้วย บวกขึ้นมา สิบสองจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทางด้านของ INOX ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สองจุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ ก็หลังจากที่รายงานงบของปี หกสี่ นั้นปรากฏว่าพลิกมีกำไร จากปีก่อนหน้าที่ขาดทุน ทางด้านของ TMT ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สามจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็หลังจากที่รายงานกำไรปี หกสี่ นั้นโตแรงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ year on year ทางด้านของ CWT วันนี้ราคาหุ้นชนซีลิ่งบวกขึ้นมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้อานิสงส์จากมาตรการลดภาษี อี วี ซึ่งก็จะช่วยหนุนออเดอร์ นอกจากนี้ยังมีการตั้งบริษัทลูกก็คือบริษัทชัยวัฒนากรีนแมเนจเมนต์เข้าลงทุนในธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลอีกด้วย ทางด้านของ UAC ราคาหุ้นบวกขึ้นมา แปดจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็มีการเตรียมเข้าลงทุนในแหล่งสัมปทานปิโตรเลียมแปลงสำรวจบนบก ซึ่งก็จะช่วยต่อยอด พี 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 แล้วก็ช่วยเสริมศักยภาพโรงไฟฟ้าขึ้นมาด้วย ทางด้านของ ECL ราคาหุ้นบวกขึ้นมา ห้าจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ ก็มีการร่วมมือกับทางด้านของพาร์ทเนอร์รายใหญ่หลายราย เพื่อที่จะขยายฐานช่องทางธุรกิจใหม่ๆ ทางด้านของ อาร์ พี เอช ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สี่จุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ หลังจากที่รายงานกำไรปี หกสี่ นั้นเติบโตกว่า สาม เท่าตัว แล้วก็มีการจ่ายปันผล ยี่สิบห้า สตางค์ต่อหุ้น ทางด้านหุ้นที่ปรับลดลงแรงในวันนี้ก็เป็นทางด้านของ ไอ วี แอล ราคาหุ้นติดลบไป จ็ดจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ ก็มาจากความกังวลที่บริษัทนั้นมีการเลื่อนส่งงบ แล้วก็นอกจากนี้ยังมีความกังวลเรื่องของผลกระทบจากราคาพลังงานที่เพิ่มขึ้น ก็อาจจะกระทบในส่วนของตัวต้นทุนกันได้ ทางด้านของ True ราคาหุ้นติดลบไป สิบจุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ ดี แท็ก ติดลบไป เจ็ดจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ ก็ถูก Sell on Fact กันออกมา หลังจากที่คาดว่าดีลของการควบรวมกิจการนั้นจะต้องใช้เวลายาวไปจนถึงไตรมาสหนึ่งปี หกหก ซึ่งก็เลยทำให้ทางด้านของหุ้น Advance วันนี้ราคาก็ปรับตัวลดลงด้วย ติดลบไป สี่จุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ ทางด้านของ เอส เอ็น เอ็น พี ราคาหุ้นติดลบไป ห้าจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ ก็ถูก Sell on Fact กันออกมา หลังจากที่รายงานกำไรปี หกสี่ นั้นโตแรงกว่า สาม เท่าตัว แล้วก็มีการจ่ายปันผลที่ สิบสี่ สตางค์ต่อหุ้น ทางด้านของ เอ็กซ์ พี จี ราคาหุ้นติดลบไป ห้าจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ ก็ราคาที่ปรับลดลงมานั้น ส่วนหนึ่งน่าจะเกิดจากเรื่องของการหลุดจากการคำนวณดัชนีฟุตซี่ไมโครแคปในรอบไตรมาสสองปี หกห้า นี้ ทางด้านของ เอ พี ซี เอส ราคาหุ้นติดลบไป สามจุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่รายงานกำไรไตรมาสสี่ปี หกห้า นี้ปรากฏว่าออกมาต่ำกว่าที่คาดการณ์กันเอาไว้มาก ส่วนทางด้านของ iTel ราคาหุ้นติดลบไป สิบเอ็ดจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นการถูกขายทำกำไรกันออกมา หลังจากที่ช่วงก่อนหน้านั้นราคาปรับตัวกันขึ้นมาแรง และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้ พบกันใหม่ในวันถัดไป สวัสดีครับ